อย่าเล่น TikTok เด็ดขาด ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะคะว่า TikTok ไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่น TikTok เพิ่งเริ่มวันแรก คลิปแรกก็เป็นคลิปล้านวิว ได้ในข้ามคืนนะคะ เพราะว่าหัวใจของ TikTok คือคอนเทนต์ มาแรกๆ คุณอาจจะมาเต้นๆ มาร้องเพลงเพื่อสร้างคนติดตาม แต่ต่อให้คุณเต้นคุณร้องเพลงไป ก็ไม่มีคนติดตาม ถ้าหากว่าคุณไม่มีคอนเทนต์ที่ดี ที่แปลกใหม่ น่าค้นหา น่าติดตาม คลิปของคุณก็อาจจะเป็นคลิปล้านวิว คลิปไวรัลในเพียงชั่วข้ามคืน ได้ง่ายๆ ถ้าชอบคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดคอมเมนต์ และกดแชร์ครูทองม้วนด้วยนะคะ